สวัสดีครับ ไอ้วันนี้เดี๋ยวผมรีวิวรถในร้านให้ดูนะครับว่าคันไหนราคาเท่าไหร่บ้าง วันนี้จะมาจัดโปร ลดกระหน่ำให้เลย สนใจคันไหนก็ค่อย แคปแล้วก็ ทักมาครับ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner ครับ ปี สองพันสิบหก ตัวท็อป คันนี้ราคาอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับ มา คันต่อไป ตัวนี้เป็น Ford สี่ประตู Wildtrak เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก เหมือนกัน คันนี้เอาไป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ชอบก็แคปไว้ครับ แล้วก็ทักมา ตัวนี้เป็น Space Cab เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาท จัดไป อ่ะ ตัวนี้เป็น สี่ประตูครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบหก คันนี้เอาไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ยางใหม่สี่เส้นแล้วคันนี้ มา คันนี้ด้วย นี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ครับ คันนี้ก็เอาไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นเลย มาอันนี้คันพิเศษเลยคันนี้ อันนี้เป็นมิตซู ไททันสี่ประตู ปี สองพันสิบเก้า ไททันพัทนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว คันนี้จัดโปรให้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า แคปไว้เลยถ้าชอบคันไหน มา ฝั่งนี้จะเป็นรีโวเลย อันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ตัว E ไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไป มาคันนี้ต่อ คันนี้เป็น รีโวสี่ประตูแต่เป็นเกียร์ออโต้ครับ คันนี้ ปี สองพันสิบเก้า Z Emission เอาไปราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ มา นี่อันนี้ก็รุ่นขายดีเหมือนกัน เป็น Toyota Vigo Champ อันนี้ปี สองพันสิบสี่ ตัว สองจุดห้า วี เอ็น ครับ คันนี้จัดไปก็เอาไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ ถูกใจคันไหนก็แคปเอาไว้เด้อ มาถึงคันนี้คันสุดท้ายปี สองพันสิบแปด อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้ เอาไป สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน นะเดี๋ยวอันนี้แถมให้อีกคันหนึ่ง อืม อีซูซุสเตล ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ วี จี เอส เป็นแคปเกียร์ธรรมดา ปุ่มสตาร์ทครับคันนี้ คันนี้ก็จัดโปรไปให้เราๆครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกใจคันไหนก็แคปไว้ครับ แล้วก็ทักมาคุยรายละเอียดกับผมครับ สวัสดีครับ